มาดูขั้นตอนต่อไปของการต้มน้ำเก๊กฮวยจ้า นี่คือเม็ดพุดเนาะ พุดจีน เราก็ใส่ลงไป เม็ดพุดจีนจะทำให้น้ำเก๊กฮวยสีสวย ไม่ใช่ดอกเก๊กฮวยนะคะ เห็นไหม จะออกเป็นสีสวย ไม่ใช่ดอกเก๊กฮวย เป็นลูกพุดจีนเนาะ แล้วเราก็จะนำดอกเก๊กฮวยที่นำไปลวกแล้วเนาะ นำไปลวกแล้วแบบนี้ ลงมาต้ม แต่ก่อนจะต้มเราต้องใส่น้ำตาลก่อน บางคนใส่น้ำตาลกรวดผสมน้ำตาลทราย แต่สำหรับพรสวรรค์ใส่น้ำตาลทรายลงไป ไม่มีสูตรนะคะ ไม่มีสูตร เอาแบบตามใจฉัน ชอบหวานก็จัดหวาน ชอบจืดก็จัดจืดไปเนาะ ไม่มีสูตรแต่อย่างใดนะคะ สไตล์พรสวรรค์เลย แบบนี้ ชอบหวานก็ใส่หวาน เพราะว่าเราต้องใส่น้ำตาลก่อน เพราะอะไร เวลาเราใส่ดอกเก๊กฮวยลงไป เราต้องปิดฝา ปิดฝาให้แน่น เพื่อไม่ให้เก๊กฮวยจะขมเนาะ ไม่ให้เก๊กฮวยขม เฝื่อนหรือขม เราจะใส่น้ำตาลไปพร้อมก่อน ไปก่อนเนาะ ก่อนที่จะเอาดอกเก๊กฮวยใส่ลงไป เราก็ชอบหวานก็ใส่ตามหวาน พรสวรรค์จะชิมก่อน ชิมว่าจะหวานน้อยหวานมากเนาะ หวานเป็นที่พอใจแล้วเราก็มาใส่ดอกเก๊กฮวย สำหรับพรสวรรค์ใส่อีกนิดนึง เพิ่ม เพิ่ม เพิ่มเนาะ อีกนิดนึง เพราะว่าน้ำเราเยอะ เราใส่น้ำเยอะ ตามนี้เลยจ้า สูตรใครก็สูตรมันนะคะ แล้วก็ใส่ดอกเก๊กฮวยลงไป ต้ม แบบนี้ หลังจากเราไปลวกมาแล้ว เราก็เอามาต้ม ทิ้งไว้สัก 10 นาที เพราะไฟเราไม่ค่อยร้อนเนาะ สัก 10 นาที บางคนก็ 5 นาที แต่เราจะเอา 10 นาทีเนาะ เพราะไฟเราไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่เนาะ ไฟค่อย ก็ปิดฝาจ้า ปิดฝา รอ 10 นาทีเราก็จะมาเอาดอกเก๊กฮวย กรองดอกเก๊กฮวยออกนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่ไฟเพิ่ม นี่คือสไตล์การต้มดอกเก๊กฮวยของพรสวรรค์ ต้มเข้าตู้เย็นไว้กินจ้า